ฝันว่า เมื่อคืนน่ะ ฝันว่ามีเสือ เสือไล่ไล่จับหมูป่า
โอ้โห
ครับเสือไล่จับหมูป่าแล้วผมก็เดินไปในนั้น
อืม
แต่พอผมก็ไปไล่เสือเสือนี้ไม่ให้มันกัดหมูป่า แล้วผมก็จับหมูได้มาสองตัวว่าจะเอามาเลี้ยงไว้
อืม
หรือว่าคิดว่าเป็นหมูป่าไม่มีเจ้าของนะ
ครับ
นี่พอจับว่าจะเลี้ยงหมูป่านั้นกลายเป็นหมูสีขาว กำลังน่ารักกำลังอุ้มอยู่
อืม
ครับ เอฟ ซี ติดตามเลขฝันช่างจรวดได้กับแอดร้อยซับช่องร้อยซับนำโชค
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องร้อยซับนำโชคมื้อนี้แอดมาพบมาพ้อกับช่างจรวดมาตามความฝันของเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้เลขตัวใด ในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้แอดมาพร้อมกับ วิถีชาวบ้าน Channel บ่าวเชียงคาน หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว เอฟ ซี เข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดร้อยทรัพย์นำโชคในการเฮ็ดงานต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่มันสิได้แจ้งเตือน มาฮอดมาถึง ศาลปู่องค์ดำแล้วก็ไปพบไปพ้อช่างจรวดเพื่อตามความฝันของเพิ่นได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ครับ
ดีครับผม
เอฟ ซี ทุกท่าน ที่รับชม วันนี้ถ้าถ่ายที่นี่ก็ต้องรู้ว่าเป็นศาลปู่องค์ดำ
ครับผม อืม
<laughs> ปกติแล้วก็ถ้าเห็นเต็นท์ผ้าใบสีเขียวเนี่ย
ใช่เลย
ครับใช่เลย ก็ มีแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้า เข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
แต่ใครที่ได้เปิดดูช่อง YouTube ที่มาไต่ทำ
ครับ
มีเข้าของอาจารย์ดัด อาจารย์ดัดเป็นคนที่เฝ้าศาล
อืม
ครับเฝ้าศาลคือบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสร้างไว้เราก็อยากให้คนมามาเฝ้าเนาะ
ครับ
ครับ ก็ได้ให้โชคให้เลขให้เลขอาจารย์ดัด เข้าทรงสามรอบ
โอ
ได้เจ็ดแปด้สองสามรอบ
ทั้งสามรอบเลยใช่ไหมครับผม
ครับไม่เปลี่ยนเลขอื่นก็งงเหมือนกัน
อืม
ครับ แล้วก็ ร่างทรงแม่ทิพย์มา มาจากอาจารย์แมวแล้ววันนั้นมา มาห้าทุ่มแล้ว
โอ้
คืนวัน คืนวันที่หวยจะออกอีกวันหนึ่งอะ ไม่รู้อะไรดลใจให้แกมา มาแล้วได้เก้าหกเจ็ด
โอ้
ก็ถือว่าได้ได้โชคทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าผมเก็บหลักฐานไว้
เออ
แป๊บหนึ่ง
ครับผมโอ้
ก็อยู่ที่นี่มา ก็หลายเดือนนะ บ้านเขาก็มีอยู่นะ
อืม
แต่อยู่เขาก็อยากมาอยู่ที่นี่มาเฝ้าปู่
โอ้
เออมันก็เป็นเรื่องแปลก ครับแล้วปู่ก็ให้เขา งวดก่อนนู้นให้ศูนย์สี่หนึ่ง ถ้าใครตัดเล่นแตกแตกสามตัวตรง
สามตัวตรงเนาะหกกลับก็ได้
ครับหกกลับได้ แล้วก็มี งวดที่แล้วเจ็ดแปดสอง เจ็ดสองแปดถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวกับเลขท้ายสองตัว
อ๋อ
ครับ ก็คือว่าเราเราทำที่นี่ก็คือเหมือน แรกๆสร้างองค์ปู่ด้วยความศรัทธาสร้าง
ครับ
คือสร้างศรัทธาด้วยศรัทธาตัวเองแหละว่าให้รักษาให้หายจากโรคครับ
อืม
คือไม่ได้พูดเพื่อสร้างศรัทธาแล้วให้คนมาศรัทธาตามเราแล้วเรียกรับผลประโยชน์ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ครับไม่มีอันนี้สร้างสร้างด้วยสารบริสุทธิ์ไม่มีการขายดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียน ทุกอย่างสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งหมด ครับ แล้วก็เลยแต่แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีโชคมีลาภ คืนนี้จะ ครบรอบปีหนึ่งปู่ดำเนี่ย วันที่เจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาจะครบรอบปีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ในแต่ภายในปีหนึ่งก็ถือว่า ไม่ไม่เคยขาดร่างทรงแม้แต่แต่งวดเดียว
จะมีมาลงตลอด
ก็มีมาลงตลอดมันก็แปลกแต่ว่า ถ้าลงสองคนเนี่ยจะเข้าดี ร่างร่างทรงสองคนคนหนึ่งถูกบนคนหนึ่งถูกล่าง
โอ้
จากที่ผมเฝ้าดูที่ ใครเป็นเจ้าของที่เนาะ
ครับ
ใครๆเป็นพ่อจ้ำดูแลสถานที่แหละแต่เราก็จะดูว่าเออ แต่ปกติถ้าร่างทรงมาเข้าอ่ะ เข้ากลางคืนจะแม่น
โอ้สำหรับที่นี่ใช่ไหมครับ
สำหรับที่นี่เป็นความเพราะว่าการที่จะสื่อจิตวิญญาณเนี่ย คือถ้ากลางคืนเงียบสงัด
ก็จะเงียบๆนะ
มันมันต้องเป็นตะวันตกดินแล้วแล้วก็เป็นความมืด
โอ
จิตวิญ้ญาณก็จะเข้าเข้าง่าย
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อของผมแล้วจากที่อยู่นี่นะ
ก็จะแม่นด้วยเนาะ
ก็จะแม่นเพราะว่าจิตกลางคืนจะนิ่งแล้วแล้ว
ครับ
เพราะเพราะโลกเรามันมีสี่โลกโลกความจริงโลกจินตนาการโลกจิตวิญญาณ
ครับ
และโลกในจอโซเชียลเรานี่แหละมันอยู่สัมพันธ์กันหมด
อืม ครับ
โลกจิตโลกจินตนาการก็คือความฝัน โลกจิตวิญญาณก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นแต่การทรง
ครับ
การทรงที่นี่ จากที่ผมอยู่ปีหนึ่ง ถ้าเข้ากลางคืนจะแม่นเพราะว่ากลางคืนจิตวิญญาณจะจะเข้าเข้าร่างได้ง่ายผ่านร่างได้ง่ายกว่ากลางวัน
อืม
นี่เป็นความเชื่อของผมเนาะ แล้วระยะที่มายี่สิบสี่งวดหนึ่งปีน่าจะยี่สิบสี่ยี่สิบสี่งวดเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งอาจารย์เด็ด ก็ได้สี่งวดอาจารย์แมวมาอยู่นี่น่าจะห้างวด
ทั้งหมดเนาะ
ครับแล้วก็อาจารย์ดัดอีกสอง
อืม
แล้วก็ปฏิทิตอีกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีกุเทพมางวดแรกที่บอกหนึ่งเก้าทีก็ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่มา ภายในหนึ่งปีนี้ก็ถือว่า จากศาลเล็กแต่ว่าก็สมบูรณ์ก็เริ่มเริ่มได้ถมดินเริ่มทำฐานองค์ใหม่
เราเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
รูปเป็นร่าง เออจากพวงมาลัยพวงมาลัยห้าคู่ กลายเป็นสิบยี่สิบกลายเป็นร้อย ครับจากที่สร้าง จากความศรัทธาเล็กๆเนาะ
ครับ
แต่ไม่คิดว่าจะ ศรัทธาด้วยแล้วให้โชคลาภด้วยแต่ว่าศาลปูงดำเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ความแม่น
อืมแต่ละงวดเนาะ
แต่ละงวดว่าแปดสิบขึ้นไปอ่ะ ครับก็ร่างทรงที่มาก็ทรงก็มากก็จะ คือถ้ามาร่างทรงที่นี่ต้องแบบ ชำระร่างกายให้สะอาดใจบริสุทธิ์เนาะ
ครับ
ครับอาบน้ำชำระทำใส่ชุดขาวมาเข้า แล้วก็เข้าจริงๆด้วยผมสังเกตดูหลายๆคนที่มาเข้านะ ครับ เบอร์นั้นก็มีผมเข้าประมาณสี่งวด ทุกคนจะได้ประมาณสี่สี่งวดสี่งวดขึ้นไปอ่ะ
ครับ
แต่ก็ ขอบคุณทุกอาจารย์แหละที่ได้มาทั้งอาจารย์เจเด็ดอาจารย์เด็ดก็จะมีนัดยี่สิบเก้าจะมาจะมาที่นี่
อ๋อยี่สิบเก้าใช่ไหม
ยี่สิบเก้าจะมาจะมาขออีกที่นี่ ครับ มีหลายอาจารย์ร่างทรงเมนิดก็จะมา น่าจะมาเย็นนี้แหละ
โอ้
ร่างทรงเมนิด
อืม
ไม่นี่
มันสี่ห้าโมงเย็น ครับ ก็คือไม่เคยขาดร่างทรง หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ร่างทรงที่มาขอปู่องค์ดำก็ติดต่อ ช่องวิถี Channel หรือวิถีชาวบ้านเนาะ
ครับ
บาทเชียงคานแล้วก็รอยซับก็ได้อยากได้ร่างทรงมาลงที่นี่ ถ้าอยากให้ร่างทรงมาลงดูก็ อาจจะมอบเป็นสินน้ำใจค่าน้ำมันรถ
ครับ
<laughs> ก็ได้เนาะมอบสินน้ำใจให้เผื่อได้อยากให้อาจารย์ท่านใดเผื่อ ชื่นชอบอาจารย์ท่านใดมาลงเลขที่นี่ อาจารย์แมวมาขอที่นี่ไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียว
เข้าตลอดเนาะ
ขอแต่ได้ตลอดทุกทีอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะนี่อันนี้ใครเปิดดูทุกคลิปถ้าอาจารย์แมวมาลงเลขที่นี่
ครับ
เลขเข้าตลอดเลยไม่มีพลาดแม้แต่งวดเดียวผม ผมทำเหมือนบันทึกไว้นะ
ครับ
คือมันก็แปลกว่าอาจารย์ไหนที่มาและปู่ก็จะให้ติดไม้ติดมือไปทุกอาจารย์ ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องสามงวดขึ้นน่ะเป็นร่างทรงนะครับตรงนั้นก็
อืม
เอามาขอเองมั่งได้สามตัวตรงมั่งอะไรมั่ง ครับ
ครับ
ครับก็จะครบรอบปีหนึ่งแล้วก็จากศาลเล็กๆก็วันที่ยี่สิบเจ็ดผมจะเป็นการ มันจะบวงสรวงเล็กๆให้ปู่
ครับ
ครับก็จะมีดอกไม้มีพวงมาลัยมีอะไรมา ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านที่ได้ร่วมซื้อ ผลไม้อะไรมาก็มีบางท่านที่โอนมา
ครับ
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 จะเป็นงานไม่ใหญ่เพราะว่างานที่นี่เคยจัดใหญ่มาแล้วห้าครั้ง
โอ้
ก็มีหนึ่งแห่มาไว้ที่นี่
ครับ
สองมีรถแห่มาอีกรถแห่สองภาพยนตร์สาม
โอ้
ลิเกหนึ่ง
ครับ
โอ้ก็ ก็ใหญ่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็ ก็ไม่ค่อยอยากดังมากอยากไปเรื่อยๆดีกว่า
ไปเรื่อยๆเนาะ
เดินเดินช้าๆแต่ก้าวด้วยความมั่นคงมันจะ คือเราเราไม่ได้สร้างเพื่อเป็นธุรกิจเนาะ
ครับ
ก็คือสร้างโดยแบบสร้างด้วยความศรัทธาแล้วก็อยากคน ให้คนที่ศรัทธาจริงๆอยากได้กราบไหว้คือ สายพญานาคเพราะว่าเขาศรัทธาเพราะว่า ให้ศรัทธาอย่างมีสติอ่ะ
ครับ
ถึงหวยจะเข้าไม่เข้ายังไงแต่ความศรัทธาก็ยังคงอยู่ แต่ถ้าเราศรัทธาโดยคือศรัทธากับงมงายมันมัน มันเป็นเส้นบางๆเนาะแต่ถ้าเราศรัทธาศรัทธาได้มีสติแล้ว
ครับ
ถึงเลขจะเข้าไม่เข้ายังไงบางทีปู่อาจจะไม่ยังไม่ทันให้เราแต่ว่า เราศรัทธาแล้วเพราะว่าให้ตลอดอ่ะผมว่า
ครับ
จากผมที่ไม่ถูกถูกไม่ถูกแต่พอจะซื้อมันก็ถูกถึงได้ไม่เยอะ แต่ก็เกิดถือว่าถูกตามบุญกำลังเรา
อืม
เหมือนปู่บางทีขอท่านแล้วปู่ท่านหยิบเลขให้เรา
ครับ
แต่ร่างทรงด้วยพลังบุญไม่ถึงที่จะจับเลขมา
อืม
ไม่ถูกก็มี
ไม่ดูก็มี
พอกลับมางวดหลังได้คือท่านปู่ท่าน
เข้า
ยื่นโชคมาให้แต่ร่างทรงด้วยพลัง
อืม
พลังบุญเราไปหยิบเลขมาไม่ได้ไง บางทีบุญเราน้อยถ้าจับมาไม่ถึง
ครับ
แต่ว่าเลขมันก็ออกใกล้เคียง ครับ แต่งวดนี้ก็ใกล้ครบรอบ หนึ่งปี
ปี
อืม
ผมก็มีแนวทางมาให้
ครับ
วันนี้ผมว่ายังไงก็เข้า
ครับ
มันมันเริ่มมีเหมือนกันสามคนแล้วเลขเลขเนี้ย
อืม
ครับ จากที่เฝ้าดูสถานที่อย่างเนี้ยความแม่นผมว่า ปู่องค์ดำในสุรินทร์ ผมว่าก็อันดับหนึ่งเหมือนกันความความแม่นนะ
ความแม่นเนาะ
ความแม่น คือฝันฝันว่า เมื่อคืนน่ะ ฝันว่ามีเสือ เสือไล่ไล่จับหมูป่า
โอ้โห
ครับเสือไล่จับหมูป่าแล้วผมก็เดินไปในนั้น
อืม
แต่พอผมก็ไปไล่เสือเสือหนีไม่ให้มันกัดหมูป่า แล้วผมก็จับหมูได้มาสองตัวว่าจะเอามาเลี้ยงไว้
อืม
หรือว่าคิดว่าเป็นหมูป่าไม่มีเจ้าของนะ
ครับ
นี่พอจับว่าจะเลี้ยงหมูป่านั้นกลายเป็นหมูสีขาว กำลังน่ารักกำลังอุ้มอยู่พอดีมีเจ้าของผู้หญิงมามามาร้องบอกว่า
อืม ครับ
หมูฉันเองว่าอย่างนี้
ครับ
ก็บอกว่าผมบอกว่าอู้เอามาเอาเฉยๆไม่ได้หรอกผมจับได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
เขาก็เลยยื่นตังค์ให้สองพันห้า
โอ้สองพันห้า
อืมสองพันห้า
กับ ยัดใส่กระเป๋า
อ่า
ใส่กระเป๋าข้างนี้แหละ
อืม
ขวาจับจับมาใส่กระเป๋าอย่างจับมันแน่นเลย
ครับ
ได้เงินสองพันห้า ครับคือจากจากที่เป็นหมูหมูที่เสือไล่ตะคุบอ่ะ
เป็นหมูป่าใช่ไหม
เป็นเป็นหมูป่าแต่ทำไมเราจับมากลายเป็นหมูสีสีขาว ครับสองตัวเรามาอุ้มไว้ว่าจะเอาไปเลี้ยง
อืม
แล้วมีผู้หญิงมาบอกว่า ถ้างั้นอ่ะ ให้ตังเลยก็ได้ก็เลยหยิบมาไม่ได้นับเงินนะแต่หยิบมาให้สองพันห้า
โอ
เห็น้แบ่งเทาสองใบกับ
แบ่งห้าร้อย
ไอ้ห้าร้อยใบหนึ่ง เลยว่าถ้ามางวดนี้นะผมชอบสองห้า
สองห้าใช่ไหม
สองห้า
แล้วสองห้าเป็นเลขตรงกับศาลองค์ปู่ด้วยนะ
อ่
เพราะ
เออ
า
ว่าครบครบรอบปีที่แล้วอ่ะออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ใช่ เออ
ที่แห่มาตอนนี้ที่มีรถแห่
ใช่ใช่ใช่
งวดนี้รอบครบรอบผมว่าน่าจะมาสองห้า
อืมเป็นเป็นวันครบรอบ
อืม
ครบรอบปีหนึ่งครบ
พอดีใช่ไหม
ครบรอบปี
รอบหนึ่งปีว่าปู่ต้องให้โชค
โอ้
ครับ เมื่อคืนฝันดีด้วยพอฝันต่อจากนั้นมาก็ฝันว่าจะมีมีคนเอา พวกของต่างๆให้เยอะมากมากมายเลยเต็มนี้
โอ้
ครับ เป็นความฝัน ฝันว่าโอ้ทั้งข้าวกล่องทั้งอะไรมันเต็มนี่หมดเลยเต็มบริเวณนี้หมด คือมัน
ตามที่เราเอ่อฝันมานี่ มันจะถ้าถ้าเราฝันแบบนี้มันจะเข้าใช่ไหม
เข้า
เลขจะเข้าเนาะ
วันนี้ผมว่าเข้ายังไงก็เข้า
อืม
คือมันมัน ว่าชอบสองห้าแล้วร่างทรงแม่ทิพย์ที่มาเข้าวันนั้น ก็ได้สองห้าเหมือนกัน
สองห้าเหมือนกัน
ทั้งที่ก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ว่าได้เลข
ตรงกันสามอาจารย์ใช่ไหมครับผม
เดียวกัน ครับ ก็คือว่าเลข
อืม
สองสองห้านี่แหละชอบที่ผมมีเลขให้
อืมเลขชอบ อืม
เขียนเลขให้ เอฟ ซี
เดี๋ยวให้ อาจารย์ช่างจรวดได้เขียน
ครับ
เพื่อให้พี่น้องเตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับ
ครับ
อะไรจะเข้าตลอดเนาะ
ครับ แต่ที่ชอบแน่ๆคือสองห้า
อืม
อืม
ครับ
วงกลมให้ชัด
ชัดๆเดี๋ยวครับ หนึ่งกยเนาะ
ๆครับ ครับดูกันสดๆของมาแรงใช่ไหม
สองมาแรงเพราะว่างวดงวดนี้ ครับ ครับครบรอบหนึ่งปีโทรได้เนาะ
ครับได้เลย
ครับ
เนี่ย ก็มันมีแค่นี้แหละ
โอ้
อ่า
ไม่เยอะ
ครับไม่เยอะ
ครบรอบหนึ่งปีศาลปู่องค์ดำ
ครบรอบหนึ่งปีศาลปู่ดำ
ครับผมครบรอบหนึ่งปีสัตว์องค์ดำ
ครับ
อ่า
เลขฝันเนาะ
เลขฝัน
เลขฝันช่างจรวด
ครับสองศูนย์สองห้าและสองหก
ครับ
สอง
สอง
เน้น
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้าสองหก
สองหก
วงกลมให้ชัดๆสองห้าครับพี่น้อง
ครับ อันนี้ ครับอันนี้เลขเจ๊ที่มาเมื่อกี้เอาทุเรียนมาถวาย
อืม
สี่สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
ครับ
อืม
ผมผมชอบเลขสองเลยชอบเออสองศูนย์สองห้า
สี่สองศูนย์ของเจนั่น
ครับใช่ครับ
เจจุดธูปหรือความฝัน
เจ๊เวลาซื้อของมาเซ่นไหว้ ส่วนมากก็จะเข้า
โอ้
ตามตัวเลข
เจ๊พัดตามตัวเลข
ตามตัวเลขที่จับจำนวนเงินที่ซื้อเนาะ
ครับ
โอ้
ครับอันนี้สองหกก็คือเลขเลขผมชอบขยับมาตัวหนึ่ง
ขยับขึ้นเสาขยับลงเนาะ
ขยับขึ้นแต่เลขผมได้ตรงๆคือสองห้า
อืม
ผมว่างวดนี้
อืม
เม็ดเดียวแหละสองห้า
เดียวเน้นๆ
อืม
ครับเพราะครบรอบหนึ่งปีเลขที่ศาล หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าออกแล้วรอบปีหนึ่งอ่ะภายในเริ่มต้น
โอ้ ปีที่แล้วนี่ถ้าครบรอบจะออกหนึ่งเก้า
ใช่ รอบนี้สอง
แต่ปีนี้เป็นเป็นปีที่สองก็เลยอยู่สองห้า
ไม่ไม่ไอเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ย บวงสรวงครั้งแรกอ่ะหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
พอครบรอบหนึ่งปีก็จะต้องเป็นสองห้าเพราะว่ามัน
อ่า
มันครบรอบพอดีไงเพราะหนึ่งเก้าออกไปแล้ว
อืม
ครับนี่เลยชอบสองห้าให้ เอฟซีไว้
ครับเตรียม เตรียมแคบเลยน้องครับ
เอาไปเสี่ยงไว้ครับ
เอาไปเสี่ยง เอาไปพิจารณา
ไปพิจารณา
บ้านเลขที่บ้านเลขที่
เอาไปพิจารณาแบบมีสติ
บ้านเลขที่ครับเนี่ย
บ้านเลข บ้านเลขที่สิบเก้าทับยี่ห้า
สิบเก้าครับอ๋อ ที่จบมาอยู่บ้านเลขที่พอดี
<laughs> อยู่บ้านนี้พอดี
อืม
เจ็ดสองห้าก็ได้ นี่
เจ็ดสองห้าก็ได้
จิ้งจก
อ่า
ที่จบมาได้ยังไงเนี่ยผม
อืม เออมา
ผมไม่สามารถสื่อสารกับจิ้งจกได้แต่อยู่มาเองไม่ใช่ว่าผมเรียกจิ้งจกมานะนี่มาเองนะเนี่ย
<laughs> จบมาเองเลยครับพี่น้องครับ
เนี่ยอ่ะจิ้งจกมาเลขสารพอดี
อืม ครับ
อ่า
เนี่ยสองห้า ว่า ยังไงก็มาเนี่ย
โอ้ตรงกันพอดีครับพี่น้องครับ
ถูกครับ
ครับขอให้เอฟ
ให้เอฟซีดูไว้
ซีแคปแค
อ่า
บ้านเลขที่สิบเก้า
ปแล้วก็
มัน
ทับยี่ห้า
ครับ
อืม
เฮงเฮงรวยๆเนาะ
สิบเก้าออกไปแล้วตอนเอาสะยกสารเนาะ
ยกสารตอนยกสารมาตั้งอ่ะออก
เออ
อืม
หนึ่งเก้าที่ปู่เทพปู่เทพให้มาชี้ตรงนี้
สิบเก้าออกไปแล้ว
แล้วผมก็ชี้หนึ่งเก้า
อืม
เออ
แล้วก็ออกจริงๆ
หนึ่งเก้า ออกเต็มๆเลย
นั้นก็เป็นข่าวดังมากในอมรินทร์
เออ อืม
ครับ
ครับนี่ก็เหลือก็สองห้ามา
เหลือสองห้า
เหลือ ยี่ห้า
มาแน่นอน
อืม
แล้วก็ร่างทรงแม่ทิพย์มาก็ได้ได้สองห้า แต่สองศูนย์ก็กันไว้
เป็นตัวกันเป็นตัวกัน
สองศูนย์สองหกเป็นตัวกันเนาะ
สองอันนี้คือตัวกันสองตัว
เป็นตัวกันตัวรองไว้
ครับ
ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ แต่ว่าถ้าผมไม่เลขประมาณนี้ เอฟ ซี ชอบ
อืม
ไม่เยอะ
งบน้อย
งบน้อย
ไม่เยอะไม่ต้องใช่ อันนี้ วิถีชาวบ้านจะรู้เนาะคือเลขแค่นี้มันงบน้อย
ครับ
เล่นแบบสบายใจ
ใช่
อืม
ครับ
เราสามารถไปต่างประเทศได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ตอนนี้ไปต่างประเทศได้ส่วนมากก็ต่างประเทศจะเข้าดีเหมือนกันนะ
ลองดู เขาถ้าเลขผมแล้วเข้าดี
เออนั่นแหละจะเข้าดีตลอดเลย
อืม
ครับอันนี้เอาไปเสี่ยงเผื่อเป็น ต่างประเทศก็ได้
พรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นต่างประเทศก็ได้เนาะ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทาง
ครับผม ครับ
ในการเสี่ยงโชคนะครับพี่น้องครับ
ครับ
วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
ที่ศาลปู่องค์ดำ
ครับจะครบ
ก็ขอขอบคุณช่างจรวดมากมาย
ครับผม
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรเห็นคลิปนี้แล้วขอให้กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยๆปังๆเนาะท่านเนาะ
ร่ำรวย ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ